สวัสดีค่ะทุกคน นานแล้วเนาะที่พี่นุชไม่ได้มาทำคลิปสกินแคร์ให้ดูนะคะ อ่า วันนี้เรามาทาสกินแคร์กันนะคะ ก่อนและ เอ่อ ก่อนอื่นเริ่มแรกเลยนะคะ ก็ลงเซรั่ม DW ของเราก่อนนะคะ เซรั่มนะคะ หยดแค่หยดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะ เพราะว่าเซรั่มเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยนะคะ อ่า เน้นใต้ตานิดนึงนะคะ เพื่อ เอ่อ วัย สี่สิบ อัพเนี่ยริ้วรอยก็มาแล้วเนาะ เราเพราะนั้นเนี่ยเราก็เน้นริ้ว เอ่อ เน้น เน้นเซรั่มใต้ตานะคะ อ่า แล้วก็ปาดออก ตบ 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 นะคะ หยดเดียวก็ทั่วใบหน้าแล้วนะคะ นี่ ลากออกแบบนี้ แล้วก็ตบ ตบ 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 นะคะ อ่า แล้วก็ที่เหลือติดมือก็ลูบบริเวณคอนะ อ่าถัดไปนะคะก็เป็นครีมไข่มุกผสมบัวหิมะของเรานะคะ ตัวครีมไข่มุกเนี่ยไม่ต้องทาเยอะนะคะ ทาบางๆพอนะคะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเราเน้น เอ่อ ตัว ขมิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลงไข่มุกบางๆพอนะคะ ตัวไข่มุกเนี่ยเขาจะ ช่วยเสริมความแข็งแรงของชั้นผิวนะคะ ทำให้เราเนี่ย ไม่เป็นสิวง่าย ทำให้ผิวเราแข็งแรง เวลาออกแดดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่เกิดรอยไหม้หรือว่าผิวไม่แดงนะคะ ไม่บางไม่แดง ช่วยให้ผิวแข็งแรง เห็นไหมคะ พอทาไข่มุกลงไปหน้าก็จะเงาเลยนะคะ อ่ะเหมือนเดิม ส่วนที่เหลือเราก็ทาคอด้วยนะคะ อย่าลืมปาดลงมาที่คอด้วย หน้าขาวคอดำไม่ได้นะ <laughs> อ่ะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะคะ ก็ เอ่อ ขมิ้นนะคะ สำหรับคนที่บอกว่าโหพี่นุชลงหลายตัวจังเลย หนูขี้เกียจ หนูอยากใช้ตัวเดียวอ่ะ มีไหม ตัวเดียวครอบจักรวาลเลย ถ้าที่นี่ไม่มีนะคะ <laughs> เอ่อ เราก็เอ่อใส่ใจกับผิวให้เวลากับผิวเรานิดนึง ถ้าเราอยากมีผิวสวยเนาะ แต่จริงๆเนี่ยลงสามตัวเนี่ยก็ไม่ถึงห้านาทีเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ขั้นแรกในการลงเอ่อขมิ้นนะคะ เราก็ใส่ เอ่อ เราก็ทาบางๆก่อนนะคะ ทาบางๆ ทาแค่พอประมาณก่อน อ่า แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วผิวหน้า เพื่อให้ผิวหน้าเราขาวสม่ำเสมอทั่วกันนะคะ อ่า ตัวขมิ้นเนี่ยเขาจะช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใส ใครที่มีฝ้ามีกระหรือมีรอยดำสิวหนาๆเนี่ยต้องใช้ตัวนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็จุดไหนที่เราเป็นรอยดำหรือว่าเป็นรอยฝ้านะคะ เนี่ยอย่างพี่นุชเนี่ย อ่า บริเวณข้างแก้มก็ยังจะมีเงาเงานะคะ มีฝ้าเป็นเงาเงาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็บริเวณโหนกแก้มก็มีกระนิดหน่อย พี่นุชก็จะใช้ขมิ้นโบกลงไปอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะนอนนะคะ ก็คือจะทาตรงที่มีปัญหาเนี่ยเยอะกว่าตรงตรงบริเวณที่ไม่ได้มีปัญหาผิวเยอะหน่อยนะคะ ทาเป็นลักษณะเหมือนแบบเรามาร์กทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสทั่วกันนะคะ แค่นี้เองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็ไปนอนได้ ตื่นเช้ามาหน้าก็สว่างใส นี่เห็นไหมคะ พี่นุชจะเอาครีมเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยทาคอบ้าง ทามือบ้างนะคะ ทั้งมือทั้งคอเราจะได้ขาวนะคะ ขาวไปพร้อมๆกันนะคะ แค่สามตัวนะคะ เซตนี้นะคะใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลย สำหรับเซตหน้าใสครบเซตนะคะ ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ จากราคา เจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ตอนนี้นะคะ เหลือแค่ ห้าร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น พร้อมจัดส่งฟรีกรณีโอนด้วยจ้า